ทริปทำบุญวันนี้ค่ะ เราก็จะมาทำบุญที่วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ที่เที่ยวนะคะสำหรับสายมูค่ะ ต้องมาวัดนี้เลยนะคะ ทุกคน เข้ามานะคะก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆแลนด์มาร์กเนาะให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูปค่ะ บริเวณด้านหน้าทางเข้าโบสถ์นะคะ ทุกคน สวยงามประดับประดาไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าไปในโบสถ์นะคะ เข้ามานะคะ เราต้องเข้าไปไหว้พระเจ้าใหญ่ลือชัยกันก่อนค่ะทุกคน ด้านหน้านะคะ ก็จะมีตู้ทำบุญนะคะ แล้วก็มีธูปเทียนดอกไม้นะคะ ให้เราบูชาขึ้นไปกราบไหว้ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำบุญที่วัดนี้กันค่ะ เข้าไปในโบสถ์นะคะ ก็จะมีประติมากรรมนะคะ สวยงาม เข้ามาในโบสถ์ก็จะเป็นบริเวณนี้เลยค่ะ วัดพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ ตั้งอยู่ตรงจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ หรือชื่อวัดจริงๆก็คือวัดอำนาจนะคะ เป็นวัดสวยที่ตั้งอยู่ในตำบลอำนาจนะคะอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ หรือว่าพระฤทธิ์ลือชัย อยู่ในโบสถ์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคะ ปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูนนะคะ ลงรักปิดทองพุทธลักษณ์เป็นลักษณะศิลปะลานช้างนะคะ สร้างเมื่อปี 2398 นะคะ ถึง 2404 นะคะทุกคน อันนี้ก็คือได้ข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ พอเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณทางเข้าถ้ำสิรินาคาค่ะ ก็จะมีที่ถ่ายรูปนะคะ บริเวณหน้าถ้ำเพื่อนๆท่านใดนะคะ ผ่านมาจังหวัดนี้ก็แวะมาเที่ยวได้เลยค่ะ บริเวณด้านหน้าหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบไหว้บูชาในถ้ำกันเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นถ้ำสิรินาคานะคะ ทุกคน เข้ามาในถ้ำนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆ ให้เราได้กราบไหว้นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณในถ้ำเลยค่ะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพระเจ้าลือชัยนะคะ เมื่อก่อนบริเวณวัดอำนาจนะคะ ที่ประดิษฐานพระเจ้าลือชัยนั้นนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่และเป็นที่ตั้งเมืองอำนาจเจริญมาก่อนนะคะ เลยมีเรื่องเก่าแก่เล่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ปาฏิหาริย์นะคะ ของพระเจ้าใหญ่ลือชัย นี้มากมายเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีผู้คนมากราบไหว้บูชานะคะ ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงขึ้นมา ซึ่งเชื่อกันว่านะคะ ใครที่ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรนะคะ ก็จะได้รับความสำเร็จ ได้รับชัยชนะจากศัตรูต่างๆ มีอำนาจบารมี ชีวิตผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ นี่ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บริเวณในถ้ำที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนบริเวณด้านกลางค่ะทุกคน ตรงกลางถ้ำนะคะ ก็จะมีที่กราบไหว้บูชาขอพรนะคะ จากพญานาคนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นโซนที่ให้เราเดินชมภายในถ้ำค่ะ ก็จะมีประดับประดาไว้ด้วยองค์พญานาคนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นบริเวณในถ้ำนะคะ ที่เที่ยวนะคะในจังหวัดอำนาจเจริญนอกจากจะอยู่ในตัว วัดเนี่ยจะอยู่ใกล้กับจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะคะ ในโบสถ์ก็จะยังเป็นศูนย์ที่ตั้งนะคะ พิพิธภัณฑ์โบราณนะคะ มีวัตถุโบราณเก่าแก่อยู่จำนวนมากมายนะคะ ซึ่งจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้ไปชมแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ค่ะ และมีวัตถุโบราณนะคะ บางอย่างที่หาดูได้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ โดยเฉพาะใบลานที่สำหรับพระเทศเนาะที่ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวเลย ที่นี่สำคัญแล้วก็เก็บไว้ให้ดูนะคะทุกคน สายบุญสายมูนะคะ คนไหนที่อยากมากราบไหว้ขอพรนะคะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ซึ่งในช่วงเทศกาลวันหยุดเนาะทีแคทกล้องวงจรปิดหรือว่าแม่ตัวปอสอรี่นะคะ ก็ได้มาทำบุญที่วัดนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลช่วงขึ้นปีใหม่นะคะ ก็มีโอกาสเพราะว่าพื้นเพก็เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญอยู่แล้วนะคะ สายบุญสายมูคนไหนนะคะ อยากไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำนาจเจริญนะคะ แห่งนี้นะว่าเป็น ที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ เข้ามาก็จะมีที่สวยๆนะคะ ให้เราถ่ายรูป แล้วก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ มีหลากหลายบริเวณให้เราเดินดูนะคะ โซนนี้เราก็ยังอยู่ในถ้ำอยู่นะคะทุกคน นอกจากถ้ำแล้วก็จะมีบริเวณด้านหน้าเนาะหลากหลายบริเวณให้เราถ่ายรูป ซึ่งภายในถ้ำก็สวยงามประดับประดาไปด้วยพญานาคค่ะ อันนี้ก็ประดิษฐานไว้นะคะ ในตัวถ้ำค่ะทุกคน เราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งดาดฟ้าในตัวถ้ำนะคะ ก็จะมีที่รีแลกซ์นะคะทุกคน เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งไว้ถ่ายรูปชมวิวค่ะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ตั้งเรียงรายไว้ให้เรากราบไหว้ อันนี้ก็จะเป็นมุมเล่นของเด็กๆค่ะทุกคน ใครมานะคะ ก็ขึ้นมาบนดาดฟ้านะคะ มาชมวิวตรงมุมนี้ค่ะ อากาศก็เย็นสบายร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่จะเป็นดาดฟ้าตรงถ้ำสิรินาคานะคะทุกคน เด็กๆชอบมากเลยค่ะมุมนี้ ก็มีมุมนั่งเล่นนะคะ ชมวิว ตรงนี้ก็จะเรียกผาซ่อนจิตค่ะทุกคน เย็นสบายมากเลย เอาไว้ที่นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะมีที่นั่งเล่นนะคะ ไปเรื่อยๆก็จะมีผู้คนมานั่งเล่นนะคะ เถียงนาน้อยแบบนี้ค่ะ บรรยากาศดีๆชิลๆเลยค่ะทุกคนวันนี้สำหรับวันหยุดของเราค่ะ ก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเรียกผาซ่อนจิตนะคะทุกคน เราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คล้ายๆเป็นหินประติมากรรมที่สวยงามค่ะ ผู้คนที่มาก็จะมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะคะ ทุกคนเก็บไว้เป็นที่ระลึก หลังจากลงจากถ้ำแล้วนะคะ เราก็จะมาผ่านบริเวณด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะไป ชมอีกบริเวณหนึ่งเนาะที่เป็นหอแก้วไตรลักษณ์นะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้ถ้าเข้ามาเราต้องถ่ายรูปบริเวณนี้ก่อนนะคะ ด้านข้างอุโบสถ สวยงามมากเลยค่ะ ถัดไปนะคะ บริเวณโซนนี้ที่เราจะไปก็จะเป็นหอพระแก้วไตรลักษณ์นะคะ รอยพระพุทธบาท เราก็จะเดินชมเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นหอพระแก้วไตรรัตน์นะคะ ก็คล้ายๆถ้ำโปร่งเนาะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ปรางต่างๆนะคะ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรบูชานะคะ แล้วก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีบริเวณหลายจุดนะคะ ให้เราเลือกชมแล้วก็เลือกกราบไหว้ขอพรค่ะ มีโซนน้ำตกเล็กๆค่ะ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ สายมูก็แวะที่วัดนี้ได้เลยค่ะ นอกจากความร่มรื่นที่ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นความสบายใจนะคะ ได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณทางออกนะคะทุกคน เราก็จะเดินเข้ามาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ปางนอนนะคะ ให้เราได้มากราบไหว้ขอพรค่ะ โซนนี้ก็จะมีผู้คนเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะทุกคน หวังว่าทริปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะจะได้รับความสุขนะคะ ที่ได้เที่ยวชมวัดแห่งนี้นะคะ นอกจากความสวยงามแล้วก็อิ่มเอมไปด้วยบุญกุศลที่เราได้มาทำบุญวัดนี้ด้วยค่ะสำหรับสายมูนะคะที่ชอบทำบุญนะคะ เชิญที่วัดนี้ได้เลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ